สวัสดีครับ ผมแจ็คนิสสันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นิสสัน CH:Erawan นะครับ แต่วันนี้เราเปลี่ยน location นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดญวนนะครับ หรือที่เราเรียกว่าวัดถาวรวรารามนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับวัดของทางศาสนาจีนนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับเจ้าตัว Nissan Kicks e-power ครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานมอเตอร์แท้ 100% นะครับ ประหยัดพลังงานมากนะครับผม เจ้าตัว Nissan Kicks e-power รุ่นนี้เป็นรุ่นทดลองขับนะครับ ถ้าทางคุณลูกค้าอยากจะมาลองขับ จะมาชมวิวสวยๆที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เชิญมาได้ที่นิสสัน CH:Erawan นะครับ และตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เพียง 1.99% นะครับผม ขอฝากด้วยครับกับ Nissan Kicks e-power นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์แท้ 100% ขุมพลัง 136 แรงม้านะครับ ขับดีขับนิ่มขับสบาย ออปชั่นทุกอย่างครบนะครับ หรือถ้าอยากจะสอบถามนะครับ จะนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามเอกสารนะครับ โทรมาที่ 0825655694 แจ็คนิสสันนะครับ และเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวนะฮะ ในจุดต่างๆของกาญจนบุรีนะครับ ผมมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวข้างหน้ามาติดตามนะครับ กับนิสสัน CH:Erawan นะครับ สวัสดีมากครับ ไปไหว้พระกัน